พาดูพริก ที่ตัดกิ่งปักชำ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยทำปุ๋ยน้ำหมักแบบเรานะถ้าใครไม่มีนะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยคอกก็ได้ แล้วก็ถ้าอยากให้เขาติดดอกออกผลก็ถ้าไม่ได้ทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่กับเราเหมือนเราก็เอาไข่สักฟองหนึ่ง กับนม กล่องเล็กๆก็ได้ตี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 ผสมกัน เร่งให้เขาติดดอกออกผล มันไม่ยากนี่เป็นกิ่งที่ตัดปักชำ โตแล้วเห็นไหม คือปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นถ้า ใครสมมุติมีต้นเดียวเอามีต้นเดียว ปลูกได้ต้นเดียว ก็ตัดกิ่งแล้วก็ทิ่มขยายต่อ ตัด แล้วก็ทิ่ม ขยายต่อไปก่อนพอก็สูงขึ้นมาอีกนี่เห็นไหมเนี่ยที่ตัดที่เห็นสูงๆนี่คือ สูงๆมาเนี่ยตัดออกมาแล้วก็มาปักไว้ทั้งนั้นเลยเห็นป่ะ หมายถึงว่าถ้าเรายังไม่รีบ เราปลูกต้นเดียว เราก็ตัดเห็นกิ่งเห็นไอ้นี่ไหมเห็น ที่ตัดไว้เนี่ย เนี่ยคือที่ตัดไว้ แล้วก็ปัก ทิ่มไปอีกขยายไปอีกเรื่อยๆ แล้วสามารถขยายจากต้นนี้ที่เราตัดปักมาทิ่มตรงนี้ได้อีก เนี่ยอย่างเงี้ยสูงมาละ มีต้นเดียวอ่ะ สามารถขยายพริกได้ไม่รู้จบเลยรู้ป่ะ เนี่ยมือใหม่หัดปลูกอาจจะยังไม่รู้ไง เนี่ยปลูกต้นเดียวเองโอ้มีพริกอยู่ต้นเดียวตัดแล้วก็ทิ่ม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  ไอ้ต้นนี้พอตัดมาทิ่มโตโตขนาดนี้สูงขนาดนี้ตัดอีก เนี่ยตัดอย่างเงี้ย เห็นไหม ตัดก็จิ้มลงไปอีก กด ให้แน่นๆเวลาตัดปักชำก็ต้องตัดตอนเย็นๆเด้อ เนี่ย ตัดปุ๊บทิ่มปักทิ่มปั๊บติดง่าย เอาใบออกก่อน กันคายน้ำเอา เฮ้ย หักแล้วเอาหักแล้วไม่เป็นไรเพราะใช้ยอด เวลาจะตัดแต่งบางคนไม่รู้ตัดแต่งยอดพริก สามารถเด็ดยอดเข้ามาปักชำได้เลยก็ที่เห็นนี่ก็คือปักชำทั้งนั้น เนี่ยนะ เนี่ยปักชำ แล้วก็ขยายต่ออีก รดน้ำด้วยนะจ๊ะเขาจะได้การที่ตัดกิ่งปักชำเขาต้องการความชื้น เนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้อีกต้นหนึ่งที่เห็นนี่คือทั้งนั้นเลย แล้วตัดอีก ตัดกิ่งทิ่มลงไปอีกได้เลย ทั้งหมดเนี่ยสามารถตัดกิ่งและทิ่มขยายได้อีก วิธีการตัดก็ไม่ยากไม่ต้องนับคงนับข้อ เด็ดเลย อย่าเด็ดอย่าเด็ดอย่าทำ <laughs> ตัด ตัดนะจ๊ะตัดหาที่ตัดอย่าทำแบบเราเดี๋ยวมันถอน รากมันด้วย นี่แบบนี้ ได้แล้วใช่ไหม จิ้มไว้ตรงไหนดี เอาจิ้มไว้ตรงนี้ละกัน อยู่กับคุณหน่อยบ้านไร่พยอมเนี่ยนะ <laughs> เอาฮึบ กดเอา กดดินให้แน่นๆอย่าให้อากาศเข้า กดแบบนี้ นะจ๊ะ ริดใบออกก่อน แล้วทำให้ทำตอนเย็นๆอย่าให้โดนแดด เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเราจะปักชำในนี้เราต้องปักชำตอนเย็นๆเขาจะได้มีละพักฟื้น เรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยวเราก็ตัดอีกได้นะถ้าเราไม่รีบที่จะกินเขาอะ เราก็ขยายได้หลายต้นเลย พอได้หลายๆต้นแล้วเราก็จะมีพริกกินหลายต้นเลยทีเนี้ย เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ชมผักกาจำปาจำปีกุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทาสายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรียี่สุนขจรประดูพุทธสอนพระพลึงงอนไก่พิกุลพุทธงอนไก่ <laughs> ไปดีกว่าฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราได้เลยจ้าทุกๆคนคนที่รักการปลูกก็ สามารถ ลงคลิปรัวๆไปได้เลยตอนเนี้ย เรียนรู้ควบคู่ไปด้วยนะจ๊ะ นี่เห็นที่เราปักชำไว้ไหมจ๊ะ หนึ่งติดหนึ่งเดี๋ยวเราจบเสร็จแล้วเราก็จะตัดตัดตัดเพราะเราไม่รีบเรามีพริกหลายต้นแล้ว ตัดแล้วก็ทิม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 มันจะได้มีเยอะแยะตะแปะเป็นลมแบบเนี้ย เราจะได้มีกินตลอด ไปละงานเยอะงานยุ่ง นี่สวยงาม ดูแลดีๆนะจ๊ะ พริกอะโรคเยอะ คอยฉีดพ่นไล่เพลี้ย แค่นี้นะ